อาจารย์เอช่วยแปลด้วยแล้วกัน เหมือนในตัวที่เราคอยนึกคอยบริกรรมคอยคิดนึกปรุงแต่ง ตัวนั้นนะคือแขกเขามา อาคันตุกะมาไม่รับแขกตัวนี้นะฮะ
จะไปคุยกับแขก
อย่าไปคุยกับแขก
ปิดประตูเลย
ปิดประตูแล้วไม่รับแขกเราต้องการพักผ่อนแล้วอาจารย์ไม่รับแขกอะไรนี้
แล้วขอโอกาสครับอาจารย์แล้วที่อาจารย์อุปมาเรื่องบ้านเนี่ยหมายความว่าพอเราไม่รับแขกปุ๊บเนี่ยเราจะไม่คุยกับเขาพอไม่คุยโยมจะไม่ฟุ้งซ่านพอไม่ฟุ้งซ่านอาจารย์อุปมาบ้านนี่ก็คือโยมก็กลับมาก็คือมันระลึกรู้ว่ารูปนอนนั่นแหละเพียงแต่เราไม่ได้ปฏิเสธแขกนะเพียงแต่เราไม่คุยกับเขาไม่รับเขาแต่เรารู้ว่าแขกมาแค่นั้นเองแล้วพอ
ตรงนี้ยังไม่ต้องมาแบบมารู้สึกตัวรูปนอนอะไรก็ได้นะเพราะว่าถ้าหากว่ามาตรงนี้ปั๊บประเดี๋ยวมันจะ ไอของเก่ามันจะมาใหม่อีก มันเป็นแขกอีกคนหนึ่งที่เราคอยกำหนดคอยทำความรู้สึกตัวอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราไม่รับแขกทั้งหมดเราต้องการลงภวังค์รักษาภวังค์เราต้องการหลับอ่ะเราไม่เอาทั้งนั้นน่ะไม่ต้องดูทั้งนั้นน่ะ แขกก็ไม่รับอะไรก็ไม่เอาอ่ะ ไอ้บริกรรมก็ไม่เอาคิดนึกปรุงแต่งอะไรก็ไม่เอาฟุ้งซ่านก็ไม่เอา มาเพียงรับรู้นะคิดนึกปรุงแต่งก็ให้รู้ฟุ้งซ่านก็ให้รู้ นะ แค่นี้พอแล้วเราก็ต้องการพักผ่อนนะแล้วเดี๋ยวก็ หลับรักษาภวังค์แล้วตื่นขึ้นมาก็ค่อยว่ากันใหม่ นะ เดี๋ยวค่อยว่าตอนต่อไปตอนนี้ไม่ต้องกำหนดเพราะถ้ากำหนดเป็นรูปนอนอีกเดี๋ยวมีปัญหาอีก
เดี๋ยวเขาไปคิดอีกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็มันก็รับแขกอีกกันแหละ มันก็มาคุยอีกอ่ะต้องคอยรู้สึกตัวนะรู้รูปนอนนะ เอาลองกลับมาดูเรื่องของโยมนงนุชเนี่ย ไอ้เรื่องรู้สึกตัวรูปนอนอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับมาแบบนี้ได้ก็ไม่เอาตรงนี้ แต่เดี๋ยวมาคุยกับเรื่องโยมนุชก่อนที่ว่ายังคอยนึกคอยบอกเรื่องความรู้สึกตัวอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวจะเทียบเคียงให้เห็นถ้าคอยมารู้สึกตัวแบบนี้อยู่นะ มันจะไม่เลิกมันจะไม่หลับหรอกนะมันยังคุยอยู่ต่อ แต่เปลี่ยนเรื่องคุยเท่านั้นน่ะเปลี่ยนคนรับแขก
ของ ของโยมไม่มีปัญหาเรื่องนอนเลยค่ะนอนเก่งมากไม่
เรื่องนอนไม่มีปัญหาแต่เรื่องนึกบริกรรมนึกทำความรู้สึกตัว
ค่ะ
ยังมีใช่ไหม
มีค่ะคือหลังจากที่
ที่คุยกันวันก่อนนั้น
สนทนาธรรม ค่ะพอวันจันทร์โยมก็ฟังซ้ำ วันอังคารก็ฟังซ้ำคิดว่าเข้าใจดีแล้ว
อ๋อ แล้วยังมีบริกรรมมาบ้างไหม
ก็โยมก็บอกว่าฉันจะโละทิ้ง ไม่เอาแล้วนะบัญญัติ
จริงๆก็ให้รู้เขาแล้วก็เลิกแบบนั้นเองแหละ
ก็
มันไม่เหมือนภาชนะนะเราจะไปโละทิ้งยังไงได้นะฉันไม่เอาแกแล้วฉันทิ้งแกแล้วไม่ได้แต่ว่าพอให้เรารู้เท่านั้นเอง
ค่ะก็คือโยมเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์
มันจะมีเครื่องเปรียบเทียบว่ามันรู้สึกตัวแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องนึกบริกรรมว่าคำว่ารู้สึกตัวตรงนั้น
ใช่
แล้วต่อไปเขาจะเลิกเอง
ค่ะทีนี้โยมก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดว่านามได้ยินนามเห็นอะไรไม่แล้ว โยมก็ฝึกสติตามที่พระอาจารย์บอก
นั่นแหละเพราะเราบอกเขามาตั้งนานแล้วนามเห็นนามได้ยินอะไรอ่ะมันไม่ใช่ความรู้สึกตัวที่เป็นนามเห็นนามได้ยิน
เสร็จแล้ว ใช่
มันเป็นคำพูดเอาบอกเขา
ใช่ มันก็สงบไปนะคะมันก็ไม่พูด
ก็เขาก็ให้เรารู้ตัว
แต่ว่า
ก็มารู้ว่าเวลามีสติเป็นอย่างไรหลงลืมเป็นอย่างไร
โอ้โหหลงลืม
แล้วเขามีคำพูดไหม
มีคำพูดมันกลายเป็น พูดกับตัวเองอะจ้อเลย
ก็นั่นน่ะที่คุยกับตัวเองนั่นแหละ คอยนึกคอยบริกรรม
ใช่ มันไม่ได้บริกรรมแล้วนะคะเป็นแบบเพลินคิดเป็นเพลินฟุ้งนั่นแหละค่ะที่
คือคำบริกรรมก็คือคำพูดซ้ำๆอย่างเช่นของ โยมส้มเนี่ยคำบริกรรมเนี่ยคือพูดซ้ำๆเช่นพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยเนี่ยคือบริกรรม แต่ให้คิดนึกปรุงแต่งเนี่ยไม่มีคำพูดซ้ำๆแบบนี้แต่เป็นคำพูดที่เป็นเรื่องราว
ใช่ก็โอ้คิดไปอ๋ออย่างนี้แล้วพระอาจารย์จะพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวก็คิด
นั่นนะคือคิดนึกปรุงแต่ง
ใช่
นะ หรือว่าฟุ้งซ่านก็คืออุทธัจจะสัมมยุตกับโมหะนะเผลออันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะมันก็เป็นอย่างนั้น
แต่คิดนึกปรุงแต่งเนี่ยเขารู้เขาคิดเรื่องกุศลหรือเรื่องอกุศล
ใช่ ใช่ค่ะแล้วโยมก็บอกว่าโห
ใช่ไหม
พูดจ้อมากไปแล้ว
อ๋อเขา
คือ
จริงๆจริงๆนะเขาชอบคุยอ่ะ
ใช่แต่ว่าปกติเนี่ยนะคะถ้าอยู่กับคนอื่นนี่โยมคือโยมจะเป็น
กับคนอื่นเขาไม่ค่อยคุยหรอก
ไม่คุยแต่ว่าถ้าคุยกับตัวเองนี่โอ้โห
แต่ถ้าอยู่คนเดียวแล้วก็คุยจ้อนั่นแหละ
ใช่ค่ะอย่างนั้นค่ะ
เขาแบบอย่างนั้นทำธรรมชาติของเขา แต่ว่าอย่าไปห้ามอย่าไปปฏิเสธอย่าไปหาวิธีแก้กับเขา ให้รู้ก็เท่านั้นเอง นะว่าธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้แหละ แล้วถ้าจะไม่ให้เขาคุยเลยอ่ะไม่ให้เขาพูดเลยอ่ะ ก็มาดูหนังใบ้สิ หนังใบ้ไม่มีคำพูดอะไรอ่ะก็รู้สึกตัวในรูปที่นั่งนอนยืนเดินนั่นแหละหนังใบ้ แล้วไม่มีคำพูดเหมือนเมื่อก่อนหรอกความรู้สึกตัวนะ มารู้รูปนั่งนอนยืนเดินนะไม่มีหรอก มารู้สึกตัวแบบ ความเพียรสติสัมปชัญญะตัวนั้นนะเป็นปรมัตถ์ ไอ้คิดนึกปรุงแต่งนั้นเป็นบัญญัติ พอเรามาเข้าใจถึงสภาวะปรมัตถ์ก็แล้วบัญญัติเขาก็ไม่มีเอง คิดนึกปรุงแต่งก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะเรานึกมาตั้งนานแล้วไม่ไปไหนหรอกเหมือนพายเรือไม่แก้เชือกอะ แต่ตอนนี้เราแก้เชือกแล้วพายเรือ ไม่ต้องนึกไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องพากไม่ต้องกำกับการแสดง มันก็จะไม่เป็นภาระไม่เหนื่อยไม่หนัก
แต่พอที่ พระอาจารย์ส่งมาเมื่อเช้าอะค่ะโยมก็
อ๋อที่คุยกับท่านเอตรงหน้าประตูหลังจากกลับบิณฑบาต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโยมก็คิดว่าโอ้โหเรา เพลินคิดเพลินฟุ้งมากเลยเพราะฉะนั้นต้องมารู้สึกทางปัญจทวารเอาพอทีนี้
คิดเพื่อ
มาพอเห็นนามเห็นมันก็มาแล้วค่ะนามยินมัน
เป็นคำพูดเหรอ
ใช่มันก็มาแบบเหมือน
อ๋อ ก็ให้รู้
เดิม
ไม่ใช่ว่ามันจะเสียหายอะไรแล้วเพราะเราเคยนึกโยมเคยนึกเคยบอก เขาก็ต้องมาอย่างนั้นแหละแต่พอไปเห็นที่ไม่ต้องนึกต้องบอกบางทีเนี่ยอย่างโยมเห็นอาตมาเห็นพระเห็นคนนู้นคนนี้ ที่ไม่ต้องบอกไม่ต้องมีคำพูดอ่ะลองเห็นแบบนี้บ้าง เนี่ยสภาวะที่เห็นน่ะ จากกูวิญญาณน่ะเขาเป็นปรมัตถ์ โยมมาเรียนอภิธรรมมาน่าจะเข้าใจอภิธรรมปรมัตถธรรมแต่เอามาใช้ไม่ถูกเท่านั้นเองอ่ะ
ใช่
เนี่ยเอามาใช้ให้ถูกนะเวลาได้ยินก็เหมือนกันเนี่ยเป็นปรมัตถ์ ทางปัญจทวารน่ะจากขูโสตคานาชิวหาเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์ทั้งนั้นแหละ แต่เวลามันรับกับอารมณ์อารมณ์ก็เป็นปรมัตถ์เหมือนกัน แต่เวลามีคำพูดอ่ะ นึกบอกก็ว่าเป็นบัญญัติเนี่ยก็ให้รู้เท่านั้นเอง รู้ นึกกับรู้สึกต่างกันอย่างไรบัญญัติกับปรมัตถ์ต่างกันอย่างไรเนี่ยแต่ภาวะตัวจริงก็เป็นปรมัตถ์เป็นใบ ที่อาตมาบอกให้ดูหนังใบอ่ะเนี่ยไหม
แล้วโยมจะเล่าถึงตอนที่ช่วงที่ก่อนเมื่อเช้าเนี่ยคือ เมื่อวานนี้สิ โยมก็เห็น เดินอยู่ตอนนั้นช่วงนั้นไม่ได้บริกรรมอะไรนะคะก็เดินแล้วเสร็จแล้วก็เห็นประตูห้องน้ำมันเปิดอยู่โยมก็ เออ ก็เห็นจิตที่คิดว่าเราจะต้องควรจะปิด
เห็นจิตว่าไงนะ
ว่าต้องไปปิดประตูห้องน้ำ
อ๋อต้องไปปิดประตู
ค่ะ แล้วก็ เท้าก็ก้าวไปหนึ่งก้าวแล้วก็มือก็ไปจับคือรู้หมดว่าทำอะไรอยู่ เหมือนกับมีสติดีมากเลยแล้วก็ปิดประตูแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปเพลิดเพลินกลับไปคือมันเหมือนเป็น สั้นนิดเดียวที่เรารู้ตัว
ก็เวลาที่เรานึกบอกมันอ่ะมันมีมากกว่าบัญญัติที่เราคอยนึกบริกรรมอะไรก็มันนั่นแหละมันมีพวกนั้นมาเยอะ
ค่ะ
แต่เราก็เรียนรู้ทั้งสองอย่างนี่แหละ แต่ทำไมจึงรู้ว่ามันมีมากมีเยอะ เพราะว่ามันมีธรรมชาติที่ไม่รู้ รู้ว่ามันมีมากมีเยอะเช่นฟุ้งไปบ่อย คิดนึกปรุงแต่งเยอะมากบ่อยนั่นแหละแสดงว่ามันมีธรรมชาติที่ไปรู้ตรงนี้นะแต่พอเรารู้แล้วเรากลับไม่ชอบมันหาวิธีจะทำอะไรกับมัน
อืม ใช่
เนี่ยลองไปเรียนรู้ที่ทำไมเรารู้ว่ามันฟุ้งบ่อยฟุ้งนาน ทำไมจึงรู้ว่าคิดนึกปรุงแต่งเพราะไอ้คิดนึกปรุงแต่งหรือฟุ้งซ่านเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่รู้หรอก อย่างเช่นฟุ้งเนี่ยเวลาฟุ้งอ่ะมันไม่รู้แต่ตอนรู้อ่ะมันก็ไม่ฟุ้งมันกลับมาแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
สติก็มีแล้ว แต่ทำไมเราไม่ชอบมันอีกอ่ะนะตัวเนี้ยเราจะหาวิธี นะ แล้วก็มาเรียนรู้กับสภาวะที่มันเป็นปรมัตถ์แบบนั้นนะ
แล้วสภาวะปรมัตถ์นี่รู้สึกว่ามันมา แป๊บแป๊บเท่านั้นเองนะคะ
ก็แป๊บเดียวนั่นแหละแต่ว่าอาศัยบ่อยๆความเพียรกับสติเขาก็ได้มาทำงานบ่อยๆเพราะเขาไม่เคยมีจะให้เขารู้แบบ ไอ้คิดนึกปรุงแต่งแบบนั้นมันก็ไม่ได้แต่นานๆมันจะมีมาครั้งหนึ่ง
ค่ะแล้วอย่าง
มันจะต้องค่อยๆเริ่มก่อนไง ถ้าหากว่าเรา อุปมาไม่รู้โยมจะมีเคยเลี้ยงน้องเลี้ยงลูกก็อาจจะรู้เหมือนเด็กที่มันกำลังหัดคืบหัดคาน หัดตาย หัดเดิน โยมอาจจะไม่เคยมีหรอกไม่รู้หรอกแต่เยอะอย่างโยมส้มได้มีรู้ ใช่ไหมแล้วก็เวลามัน เด็กก่อนที่มัน จะคืบจะคานเนี่ยมันนอนหงายก่อนแล้วมันเสร็จมันนอนฟั่ม นอนฟั่มแล้วมันถึงจะคืบคานแล้วก็เกาะราวตายแล้วก็เดิน อันมาเคยเลี้ยงน้องนะบางทีต้องจับมันผูกขาไว้เพราะมันจะ คานไปตกใต้ถุน เนี่ยลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนกันสติอ่ะมันเหมือนกับเด็กที่หัดคืบหัดคานหัดเดิน มันต่อแต่ต่อแต่ล้มเอาเดี๋ยวล้มก็เอามาขึ้นใหม่เขาเรียกว่าตั้งไข่อ่ะ ขึ้นมาเกาะราวใหม่เดี๋ยวเดินใหม่เอาพอเดินได้ 2-3 ก้าวล้มอย่างเงี้ย สติก็เหมือนกัน เพราะมันไม่คุ้นเคยมันเพิ่งเริ่มมันก็มาแตะปิ้วปิ้วหมิ่นหมิ่นหลุดง่ายอย่างนี้ก่อนนานๆจะมาครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี่ยตั้งไข่ใหม่ตั้งสติใหม่อย่างนี้นะฮะ แต่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วต่อไปมันจะมาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น แล้วต่อไปเด็กอ่ะทำไมมันวิ่งได้มันก็อาศัยล้มลุกคลุกคลานอย่างเงี้ยก่อน สติก็เหมือนกันก็ค่อยๆมาก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นและความเพียรกับสติเนี่ยมันมาด้วยกัน เพียรตั้งสติไงเพียรมีสติตรงเนี้ยแล้วก็มาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็จะคุ้นเคยชำนาญกับ กุศลตรงนี้ เพราะเมื่อก่อนนี้มันไม่เคยมีเนี่ยมันมีแต่ชื่อรู้แต่ชื่อสติปัญญาความรู้สึกตัว มันไม่รู้จักตัวจริง ของจริงอ่ะเขานิ่งเป็นใบ้ แต่ที่บอกได้พูดได้นั่นไม่ใช่ของจริง เนี่ยมาเรียนรู้ของจริงเขาเนี่ยสภาวะเขาเป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็จะมาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นที่เขาไม่มีคำพูดอะไรหรอกนะ เขาจะมาทุกอารมณ์ทุกทวารเนี่ยต่อไปนะ
แล้วคะอย่าง เมื่อวานนี้หรือทานข้าวอยู่อะค่ะ เออ
เนี่ยว่าจะถามนั่นกันเมื่อก่อนที่โยมเคยคุยกันบอกว่าที่เวลาไปปฏิบัติเห็นแต่ทุกข์แต่เวลาอร่อยที่สุดคือกินข้าว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
มาที่นี่แปลกมากเลย มันสงบเสงี่ยมเจียมตัวมันไม่อร่อยมัน
ไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรแต่ว่ามันมีอยู่เมื่อวานนี้ที่โยม โยมทานอยู่แล้วก็ เคี้ยวเคี้ยวก็พยายามดูรูปเคี้ยวอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้ว เออแป๊บหนึ่งมันก็เกิดความรู้สึกอุ้ยรูปเคี้ยวโอ้ดูสนุกจังเลยแล้วมันก็แป๊บเดียวอะค่ะแล้วมันก็กลับไปแบบเดิมคือ มันรู้สึกว่ารูปเคี้ยวนี่ดูเอ้ยดูแล้วมันสนุกนะ นี่สงสัยจะเป็นที่อาจารย์บอกละมั้งว่า เออ อะไรอะ รู้แล้วจะสนุกกับการดูอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า โยมก็ไม่ค่อย
จริงๆแล้วถ้าสนุกกับการดูนี่ก็คือมีความเพียรสติ สัมปชัญญะอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะสนุกกับการดู ที่อาตมาใช้คำหมายก็ถ้าเขาเข้าใจอ่ะเขาจะสนุกกับการดู
อืม
แต่ในกรณีของโยมนงนุชนี่แต่ว่ามารู้ว่าการที่เคี้ยว
ใช่แล้วอยู่
อย่างนั้นก็ได้นะ
แล้วอยู่ๆมันก็แบบโอ้
มันมีสติขึ้นมาได้แล้วก็ความเพียรก็มาได้ อันนี้ก็ได้อย่างเรียกว่ามาต่างกับที่เราไม่เคยรู้
ค่ะตาม
แต่เมื่อก่อนที่เคยคุยกันก่อนที่โทรศัพท์คุยกันแล้วก็มาคุยที่เนี่ยเห็นโยมบอกว่าโอ้ยมันอร่อยมากเรื่องกินเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
อาตมาก็เลยบอกว่ามันมี ไอ้รสตัณหาอยู่ตาก็ดูมือก็ตักปากก็เคี้ยวใจก็คิดเพลินเดี๋ยวก็หมดนะ
ค่ะ ใช่
อย่างไม่ใช่อย่างนั้นนะ อย่างนี้ยังมารู้อาการที่เคี้ยวได้
รู้ค่ะ
ต่างกับที่เมื่อก่อนที่เคยชิน
ค่ะ แล้ว
เพลินแบบไม่รู้เรื่องแบบนั้นนะ
มันก็ยังมีอยู่นะคะถ้าคือโยมสังเกตถ้าเป็นอาหารที่ โยมเฉยๆเนี่ย
ที่ชอบก็อย่างหนึ่งที่ไม่ชอบก็อย่างหนึ่ง
ถ้ามันไม่ชอบ ใช่ค่ะถ้าไม่ชอบมันก็ อืมมันก็อยู่ในร่องรอยได้อะลูกเคี้ยวนั่นนี่แต่ว่าพอเป็นอาหารที่ชอบปุ๊บเอาแล้วตอนนี้หลุดอร่อย
อ๋อใช่ก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ว่ามันเคยชินกับรสตัณหาตรงเนี้ยนะมันชอบมันก็จะเพลิดเพลิน